ดูนะ ในระบบโทรศัพท์ของใจทำไม่ได้ แล้วก็ใจลองทำโทรศัพท์ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ลองดูนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ลองดูนะคะ มีสติกเกอร์ขึ้น ทำแล้วได้อะไร ฝึกไลฟ์สดค่ะ เพราะว่ามีโทรศัพท์บางยี่ห้อนะคะ สามารถทำท่ากดไลค์แบบ มีสติกเกอร์ขึ้น ทำแล้วได้อะไร ขึ้นไหมขึ้นไหมชูสองนิ้วสองข้างก็ไม่ขึ้น ลองทำดูนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ลองดูนะคะ ฝึกไลฟ์สดค่ะ เพราะว่ามีโทรศัพท์บางยี่ห้อนะคะ สามารถทำท่ากดไลค์แบบที่กำลังทำอยู่นี้ไม่ขึ้นค่ะ ไม่ขึ้นรูปเยี่ยมที่กำลังทำอยู่นี้ไม่ขึ้นค่ะ ไม่ขึ้นรูปเยี่ยมให้ ไม่ขึ้นรูปหัวใจให้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นดูนะคะ ลองทำดูค่ะเนี่ยทำตามท่าดูนะ ในระบบโทรศัพท์ของใจทำไม่ได้ แล้วก็ใจลองทำโทรศัพท์ท่าทางมีความสุขแล้วก็ทำท่าเยี่ยมๆเพื่อนๆลองเล่นดูนะคะ ก็เลยสอบถามผ่านไลฟ์สดใช่ไหมมันจะเหมือนรุ่นที่ รุ่นนี้รุ่น 11 อันนี้เลย เยี่ยมเยี่ยมแบบนี้นะคะ อันนี้ลองไลฟ์ดูว่าถ่ายไว้ให้ดูเผื่อว่ามีให้ ไม่ขึ้นรูปหัวใจให้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นดูนะคะ ลองทำดูค่ะเนี่ยทำตามท่า ก็คุยไปเรื่อยๆ กับไลฟ์สด วันนี้เขาก็จะขึ้นสติกเกอร์ให้ ก็เลยลองทดสอบไลฟ์ดู ยกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดูค่ะ ลองเล่นดูนะคะ ถ้าเราทำรูปเยี่ยมยกมือสองข้างเนี่ย เขาก็จะมีสติกเกอร์ขึ้นให้ เป็นลูกเล่นดีๆ นะคะ ลองทำ มันจะเหมือนรุ่นที่ รุ่นนี้รุ่น 11 นะคะ รุ่น 11 ไม่มีสติกเกอร์ รูปเยี่ยมรูปหัวใจขึ้นโชว์เวลาเราทำท่า ท่าทางมีความสุขแล้วก็ทำท่าเยี่ยมเยี่ยม เพื่อนๆลองเล่นดูนะคะ ก็เลยสอบถามผ่านไลฟ์สดใช่ไหม ขึ้นไหมขึ้นไหม ชูสองนิ้วสองข้างก็ไม่ขึ้น ลองทำดูนะคะ ตอนนี้ก็ลองทำผ่านไลฟ์สดดู อันนี้เลยเยี่ยมเยี่ยมแบบนี้นะคะ อันนี้ลองไลฟ์ดูว่า ถ่ายไว้ให้ดูเผื่อว่ามี ตอนนี้ก็ลองทำผ่านไลฟ์สดดู จะเหมือนรุ่นที่ รุ่นนี้รุ่น 11 นะให้ ไม่ขึ้นรูปหัวใจให้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นดูนะคะ ลองทำดูค่ะเนี่ยทำตามท่านี้เลย เยี่ยมเยี่ยมแบบนี้นะคะ อันนี้ลองไลฟ์ดูว่า ถ่ายไว้ให้ดูเผื่อว่ามันจะเหมือนรุ่นที่ รุ่นนี้รุ่น 11 นะ ขึ้นไหมขึ้นไหม ชูสองนิ้วสองข้างก็ไม่ขึ้น ลองทำดูนะคะ ฝึกไลฟ์สดค่ะ เพราะว่ามีโทรศัพท์บางยี่ห้อนะคะ สามารถทำท่ากดไลค์แบบ ยี่ห้อที่ หรือว่ารุ่นที่เขากำลังเป็นปัจจุบันแบบฮิตที่สุดเนี่ยลองเล่นดูนะคะ ถ้าเราทำรูปเยี่ยมยกมือสองข้างเนี่ยเขาก็จะมีสติกเกอร์ขึ้นให้เป็นลูกเล่นดีๆนะคะ ลองทำขึ้นไหมขึ้นไหมชูสองนิ้วสองข้างก็ไม่ขึ้น ลองทำดูนะคะ ที่กำลังทำอยู่นี้ไม่ขึ้นค่ะ ไม่ขึ้นรูปเยี่ยมก็ได้ความสุข ได้เพื่อนนะคะ เราซื้อมาแล้ว เราก็อยากลองเล่นดูเนาะว่ามันตอนนี้ก็ลองทำผ่านไลฟ์สดดู ก็คุยไปเรื่อยๆกับไลฟ์สด อันนี้เลยเยี่ยมเยี่ยมแบบนี้นะคะ อันนี้ลองไลฟ์ดูว่าถ่ายไว้ให้ดูเผื่อว่ามีทางมีความสุขแล้วก็ทำท่าเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนๆลองเล่นดูนะคะ ก็เลยสอบถามผ่านไลฟ์สดใช่ไหมอันนี้เลยเยี่ยมเยี่ยมแบบนี้นะคะ อันนี้ลองไลฟ์ดูว่าถ่ายไว้ให้ดูเผื่อว่ามีดูนะ ในระบบโทรศัพท์ของใจทำไม่ได้ แล้วก็ใจลองทำโทรศัพท์ดูนะ ในระบบโทรศัพท์ของใจทำไม่ได้ แล้วก็ใจลองทำโทรศัพท์ให้ไม่ขึ้นรูปหัวใจให้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นดูนะคะ ลองทำดูค่ะเนี่ยทำตามท่านจะเหมือนรุ่นที่ รุ่นนี้รุ่น 11 นะให้ ไม่ขึ้นรูปหัวใจให้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นดูนะคะ ลองทำดูค่ะเนี่ยทำตามท่าจะเหมือนรุ่นที่ รุ่นนี้รุ่น 11นั่นจะเหมือนรุ่นที่ รุ่นนี้รุ่น 11 นะ ขึ้นไหมขึ้นไหมชู2นิ้วสองข้างก็ไม่ขึ้น ลองทำดูนะคะท่าทางมีความสุขแล้วก็ทำท่าเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนๆลองเล่นดูนะคะ ก็เลยสอบถามผ่านไลฟ์สดใช่ไหม ให้ไม่ขึ้นรูปหัวใจให้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นดูนะคะ ลองทำดูค่ะเนี่ยทำตามท่า ฝึกไลฟ์สดค่ะ เพราะว่ามีโทรศัพท์บางยี่ห้อนะคะ สามารถทำท่ากดไลค์แบบนะ ในระบบโทรศัพท์ของใจทำไม่ได้ แล้วก็ใจลองทำโทรศัพท์